จักรวาลอันไกลโพ้น จักรวาลมีอายุราวๆ 13,800 ล้านปี ในจักรวาลประกอบด้วยแกแล็กซี่ต่างๆ มากมายถึง 2 ล้านล้านแกแล็กซี่ แกแล็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดคือ IC1101 มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 6 ล้านปีแสง มีดาวมากกว่า 100 ล้านล้านดวงอยู่ในแกแล็กซี่นี้ ใหญ่กว่าแกแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา 50 เท่า มีดาวดวงที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลคือดาว VYcanismajoris หรือเรียกอีกชื่อหนึ่ง Red Hypergiant มีรัศมี 2,800 ล้านกิโลเมตร ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 2,100 เท่า VY Canis Majoris เรียกอีกชื่อหนึ่งสั้นๆว่า VY หมาใหญ่ เป็นดาวฤกษ์ชนิดไฮเปอร์ไจแอนต์สีแดง ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวหมาใหญ่ มีขนาดถึง 1,420 เท่า ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรา เป็นดาวฤกษ์ชนิดเดี่ยว